สวัสดีครับ มีข่าวล่าสุดมาอัปเดตอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และสวัสดิการดีๆจากทางรัฐบาลที่มอบให้กับประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีการอัพคลิปใหม่ลงมานะครับ มาติดตามกันต่อเลยครับสำหรับกรณีของบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ และสวัสดิการดีๆจากทางรัฐ เปิดวิธีการลงทะเบียนรับเงินหัวละ 1-2,000 บาท โอนเงินสดผ่านพร้อมเพย์เงื่อนไขไม่ยุ่งยาก ฤทธิ์ร้ายของโรคโควิด -19 นะครับ ไม่เพียงจะทำลายล้างสุขภาพกาย สร้างความเจ็บปวด เจ็บป่วยให้กับผู้คนทั้งโลกนะครับ แต่โควิด -19 นั้นยังออกฤทธิ์นะครับ ออกฤทธิ์ออกเดช กัดกินระบบเศรษฐกิจนะครับ จนผู้ประกอบการทั่วทุกหัวระแหง แทบจะล้มทั้งยืนเลยนะครับ กระทั่งล่าสุดทางกระทรวงการคลังจะเสนอมาตรการการลดผลกระทบทางเศรษฐกิจจากภัยของไวรัสโควิด -19 นะครับ ด้วยวิธีการส่งเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์เพื่อให้นำเงินไปใช้จ่ายนะครับ ซึ่งจะมีการนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ โดยเร่งด่วน ทีมข่าวเจาะประเด็นจากไทยรัฐนะครับ ได้ไล่เรียงรายละเอียดนะครับ การแจกเงินบรรเทาผลกระทบจากภัยโควิด -19 นะครับ ซึ่งเป็นจำนวนเงินราวๆ 1,000 ถึง 2,000 บาท ส่วนวิธีการนะครับ ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนั้น มีเนื้อหาใจความสำคัญดังต่อไปนี้ครับ ทำไมต้องแจกเงินนะครับ คุณอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุไว้ว่า ทางกระทรวงการคลังเตรียมเสนอมาตรการดูแลและเยียวยาผลกระทบจากไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ด้วยการโอนเงินนะครับ เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน โดยเป้าหมายนะครับของมาตรการก็เพื่อให้ประชาชนนำไปซื้อสินค้า และทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย ดังนั้นเมื่อมีการซื้อขายสินค้าบริการต่างๆเกิดขึ้น เม็ดเงินก็จะหมุนเวียนในหลายๆภาคส่วน และหลายๆรอบ กล่าวคือเมื่อเกิดการซื้อ ก็มีการผลิต เมื่อมีการผลิต จะมีการจ้างงาน และมีการซื้อวัตถุดิบ เงินจำนวนเท่าไหร่ ส่วนวงเงินนะครับที่โอนเข้าระบบอยู่ระหว่างการพิจารณาที่เหมาะสมนะครับ จำนวนเงิน 1,000 ถึง 2,000 บาท โดยคาดว่าจะเป็นการโอน ให้แบบรายเดือน ใครได้บ้าง กลุ่มผู้ที่จะได้รับเงินนะครับจะต้องเป็นผู้มีรายได้น้อย เกษตรกร อาชีพอิสระ และพนักงานเงินเดือนนะครับ ที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับผลกระทบซึ่งคาดว่าจะมีจำนวนผู้ได้รับสิทธิประโยชน์นะครับ กว่า 14.6 ล้านคน วิธีการแจกเงินเป็นอย่างไร ทั้งนี้นะครับจะมีการเปิดลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเพื่อตรวจสอบสิทธิ์นะครับ เหมือนกับโครงการที่เคยมีมาก่อน อย่างเช่นโครงการชิมช็อปใช้ โดยโครงการนี้ไม่ได้มีเงื่อนไขซับซ้อนนะครับ หากผ่านการตรวจสอบสิทธิ์นะครับแล้วก็สามารถใช้จ่ายได้เลย ไม่มีเงื่อนไขกำหนด ขณะที่วิธีการโอนเงินนะครับจะเป็นการโอนเงิน ผ่านเข้าระบบพร้อมเพย์หรือบริการโอนเงินโดยไม่ต้องใช้เลขบัญชีนะครับ เงินที่โอนให้ในระบบพร้อมเพย์นั้น จะไม่บังคับนะครับว่าประชาชน จะนำไปจับจ่ายซื้ออะไร และอาจจะไม่ใช่การโอนครั้งเดียวนะครับ แต่ จะเป็นการโอนรายเดือนก็ได้ซึ่งขณะนี้นะครับกำลังพิจารณาถึงความเหมาะสม นายอุตมะกล่าว แจกเมื่อไหร่นะครับ หากชุดมาตรการผ่านที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับจะสามารถเริ่มกระบวนการ การปฏิบัติได้ทันทีนะครับไม่ชักช้าเนื่องจากที่ผ่านมาเคยมีประสบการณ์แล้วนะครับเบื้องต้นได้สั่งการให้ปลัด กระทรวงการคลังตั้งคณะทำงานมาดูแลเรื่องดังกล่าวเป็นพิเศษ นายอุตมะกล่าว สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน วันนี้มีข่าวล่าสุดนะครับเกี่ยวกับบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาอัปเดตให้กับท่านอีกแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ มาติดตามกันต่อเลยครับสำหรับกรณีของบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สวัสดิการดีๆจากทางรัฐบาลที่มอบให้กับประชาชนคนไทยนะครับ ข่าวนี้ครับ ลดภาษีแจกเงินยาแรงพยุงเศรษฐกิจ กูรูนะครับแนะรัฐบาลออกมาตรการการกระตุ้น ขนาดใหญ่ ลดภาษีเงินได้ส่วนบุคคล กระตุ้นกำลังซื้อคนชั้นกลาง ฉีดเงินผ่านชิมช็อปใช้ บัตรผู้มีรายได้น้อย สัญญาณเศรษฐกิจเดือนมกราคมปี 2563 นะครับอยู่ในภาวะชะลอตัวอย่างต่อเนื่องจากรายงานเศรษฐกิจและการเงินนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ระบุเครื่องชี้การลงทุนนะครับภาคเอกชนหดตัว โดยอุปสรรคทั้งในและต่างประเทศชะลอตัว กำลังการผลิตยังคงเหลืออยู่มากขณะที่ความเชื่อมั่นนะครับภาคธุรกิจยังไม่ดีส่งให้ ภาคธุรกิจชะลอการลงทุนนะครับด้านการใช้จ่ายภาครัฐทั้งรายจ่ายประจำและ ลงทุนหดตัวส่วนการบริโภคภาคเอกชนนะครับขยายตัวชะลอตัวลงนะครับ ชะลอตัวลงตามปัจจัยรายได้ที่ยังอ่อนแอและความเชื่อมั่นของผู้บริโภคอย่างต่อเนื่อง ปัจจัยดังกล่าวนะครับส่งให้ภาคธุรกิจและนักเศรษฐศาสตร์นะครับเห็นพ้อง เสนอรัฐบาลออกมาตรการชุดใหญ่เพื่อประคองเศรษฐกิจ ภายในนะครับ ท่ามกลางปัจจัยลบ และการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สายพันธุ์ใหม่หรือว่าที่เรียกว่าโควิด -19 นะครับ ตีวงกว้าง ฉุดกำลังซื้อ นายกรินทร์ สารสินนะครับประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งชาติ นะครับหรือ สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเสนอให้รัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการคง ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับหรือแวตไว้ที่ 7% และขอให้ทางรัฐบาลคืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มที่เก็บจากผู้ส่งออกนะครับโดยเร็วใน 1 เดือน จากปัจจุบันนะครับใช้เวลา 60 วัน 90 วัน 120 วัน หรือบางราย 2 ปีก็มีหากเร่งรัดได้นะครับจะช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้กับ ผู้ประกอบการมากยิ่งขึ้น นายสุพันธ์ มงคลสุธี ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.กล่าวว่า เห็นด้วยหากจะลดภาษีมูลค่าเพิ่มเพราะจะช่วยเพิ่มกำลังซื้อให้กับประชาชนช่วยกระตุ้นได้ ไม่มากก็น้อย และเพื่อให้ภาคธุรกิจเฉพาะอย่างยิ่ง SME นะครับ และลูกค้าได้มีเงินเหลือใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นทางกระทรวงแรงงานนะครับควรยกเว้นให้นายจ้างและลูกจ้างจ่ายเงินเข้ากองทุน ประกันสังคมนะครับเป็นเวลา 6 เดือน นายเชาเก่งชนนะครับ กรรมการผู้จัดการศูนย์วิจัย กสิกรไทยกล่าวว่าแนวโน้มเศรษฐกิจนะครับไม่ดีต้องหาทางให้ประชาชนมีเงินในกระเป๋าซึ่งข้อเสนอเกี่ยวกับการ ลดภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ลดลง 2% จาก 7% เหลือ 5% นั้น อาจจะเป็นหนึ่งในทางเลือกซึ่งทางการนะครับ ต้องพิจารณาในหลายมิติเพราะแนวทางการลดแวตลงนั้น หากเป็นมาตรการชั่วคราว เมื่อถึงตอนครบกำหนดจะปรับขึ้นจะทำให้ภาวะเศรษฐกิจแย่ลงเพราะประชาชนจะกักตุนสินค้าเช่นที่ผ่านมาญี่ปุ่นได้รับ ลดภาษีขายลงเป็นการชั่วคราวแต่เมื่อตอนจะปรับขึ้นยอดขายสินค้าหายนะครับทำเศรษฐกิจย่ำแย่ ส่วนแนวทางนะครับการแจกเงินผ่านกลไก กองทุนหมู่บ้านนั้นส่วนตัวก็เห็นด้วยเพราะประชาชนในชนบทและเกษตรกรได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง ประกอบกับ ยังมีส่วนหนึ่งอยู่ในกองทุนหมู่บ้าน แล้วจึงใช้กลไกนะครับของระบบ กองทุนหมู่บ้านดำเนินการได้เลยขณะเดียวกันนะครับโจทย์เฉพาะหน้าคือ เศรษฐกิจไทยอยู่ในภาวะค่อนข้างเหนื่อยนะครับ ทางการต้องหาความ ช่วยเหลือเยียวยานะครับ กลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากธุรกิจการท่องเที่ยวและขนส่งซึ่งเริ่มส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเรื่อยๆนะครับ ประเด็นทุกวันนี้นะครับมาจากธุรกิจการท่องเที่ยวได้รับผลกระทบและเริ่มขยายวงธุรกิจนะครับ อื่นในวงกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งค้าปลีกค้าส่ง ขนส่งโรงแรม โดยเฉพาะแรงงานที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับจะต้องหาทาง ช่วยให้ตรงจุดและคิดวิธีเยียวยานะครับชั่วคราวเพื่อประคองกันไปด้วยนะครับส่วนประเด็นลดแวตก็ต้องคำนึงใน หลายมิติ นายจิตรพลนะครับ พฤกษาเมธีนันท์นักวิเคราะห์ ตลาดการเงินนะครับและการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับกล่าวว่าตอนนี้นโยบายนะครับ ต้องหาเงินเข้ากระเป๋า ประชาชนไม่ใช่หาเงินเข้ากระเป๋านายทุนโดยเฉพาะต้องหาทางว่าทำอย่างไรให้คนมีรายได้เข้ามา เช่นภาษีเงินได้ส่วนบุคคลนะครับ หรือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหากพิจารณาการปรับลดลงจะเอื้อให้คนระดับกลาง ถึงบนนะครับสามารถจับจ่ายใช้สอยช่วยให้คนมั่นใจสามารถใช้จ่ายซึ่งเป็นการหมุนรอบเศรษฐกิจนะครับ สำหรับแนวทางการแจกเงินช่วยนั้นนะครับ ส่วนตัวเห็นว่าเพราะ รัฐบาลมีฐานข้อมูลประชาชนผ่านสวัสดิการชิมช็อปใช้นะครับอยู่แล้วจึงสามารถส่งเงินตรงผ่านแอปพลิเคชันถึงบัตรคนจน แต่ทำไมต้องผ่านกองทุนหมู่บ้านเพราะเป็นการลดประสิทธิภาพการส่งเงินถึงฐานประชาชนนะครับกลไกเดิมที่มีอยู่แล้ว นายอมรเทพ จาวลาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สำนักวิจัยธนาคาร CIMB นะครับ เสนอให้รัฐบาลลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเป็นมาตรการระยะสั้นในปีนี้เพราะเวลานี้คนขาดความเชื่อมั่นนะครับและไม่กล้าจ่าย แต่หวังนะครับ หวังผลเมื่อสถานการณ์ไวรัสคลี่คลายชัดเจนจะเริ่มออก มาใช้จ่ายซึ่งเห็นได้จากหลายประเทศใช้วิธีออกมาตรการการกระตุ้นเช่นฮ่องกงและสิงคโปร์ใช้วิธี แจกเงินเช่นกันแต่วงเงินนะครับอาจจะ ไม่เหมาะกับเมืองไทย นะครับแต่ก็มี หลายมาตรการที่จะช่วยนำไปใช้ได้นะครับ ส่วนกรณีการแจกเงินผ่านกองทุนหมู่บ้านหากจะเพิ่มให้นะครับมีการสร้างงานในพื้นที่ควบคุมไปด้วยก็ดี เห็นด้วยนะครับกับการออกมาตรการการกระตุ้นขนาดใหญ่นะครับ โดยไม่ห่วง เรื่องขาดดุลการคลังมากขึ้นนะครับเช่น ต่างประเทศก็ทำกันและ มาตรการบรรเทาปัญหากำลังซื้ออ่อนแอ